ละครสั้น Roblox สุ่มเนื้อคู่ สุ่มนิสัยเนื้อคู่ หล่อจนหยิ่ง
อะไรเนี้ยทำไมได้แบบนี้ ไปคุยกับซีดีกว่า ซี
อะไร
เธอได้เนื้อคู่แบบไหนเหรอ
ฉันได้นิสัยคล้ายผู้หญิงเลย
หาย ไปเล่นแม่ตบเลโก้กันจะลา
เคร จอยมา
Ten minutes later.
ทำกลุ่มเลยดีไหม
เดี๋ยวสิ ต้องบอกท่านผู้ชมก่อน ว่ามีคนใหม่จะมาเล่นด้วย
เออ จริงด้วยลืม
Zoe, add Kenya.
มาแนะนำตัวให้เขารู้จักก่อนดีกว่า
ฉันโซอี้อายุสิบหก
ส่วนฉันซี อายุสิบหก
หวัดดีผมเคนยะอายุสิบสี่
เรามาคุยเรื่องการแต่งตัวกันไหม
ได้สิ มาจัดการแต่งตัวกัน
ผมไม่คุยด้วยหรอกนะจะถ่ายคลิป
คลิป คลิปอะไรเหรอ
เรื่องของผม
อ้าวทำไมพูดแบบนี้เพิ่งมาก็ทำตัวไม่ดีแล้ว
เออ
อ้าว เป็นไรของมัน
วันนี้เรามาแต่งทีมน่ารักนะ
เครเลยฉันถนัดมาร์ค
ไหนบอกถนัดไงดูเข้าสิฮ่าฮ่าฮ่า
อะไรออกจะสวย
พวกพี่แต่งอะไรนี้ดูสิผมไม่เข้าพวกนะ
ก็พี่ชวนแล้วเราไม่อยากคุยด้วยเอง
เออเออจะแต่งอะไรก็แล้วแต่
วงเล็บเปิดทำไมรู้สึกเหมือนนิสัยคู่เราเลย แต่ก็มีคนแบบนั้นเยอะหนีวงเล็บปิด
งั้นไปเล่นแมปอีเวทกันไหม คลายเครียด
โอเคเลย
ก็ได้
พูดพร้อมกันซะด้วย
อย่าแซววอวอ
เอ้า ไม่รอเลย
หลังเล่นเกมเสร็จ
พวกพี่เปลี่ยนตัวละครเถอะ
ก็ได้
พี่โซอี้ดูสวยมาก แต่ผมหล่อกว่า
สรุปจะชมพี่หรือจะชมตัวเองก่อน
เออจริง อิจฉาเลยอะ
พี่เอิ่มคือว่า
อะไรหรอเคนยะ
เรียกผมเคนก็ได้
อ๋อโอเค แล้วมีอะไรล่ะ
ใช่พี่จะนอนแล้วนะ มันดึกมาก
โอเคคือว่า ผมขอเพิ่มเพื่อนผมเข้ากลุ่มได้ไหม
เป็นผู้หญิงหรือชายล่ะ
ผู้ชายครับ
โอเคได้เลย
เพิ่มมาเลย
Kenya, added boss.
สวัสดีครับผมชื่อบอสอายุสิบห้า
ทุกคนแนะนำตัว
เดี๋ยวพวกพี่ไปนอนก่อนนะ
ไม่นะ เด็กๆ
นี่ไอเคน อะไร ฉันชอบพี่ซีว่ะ ฉันก็ชอบพี่โซอี้ งั้นพวกเรามาตามจีบพี่เขากัน ฮ่าฮ่าฮ่าตลกอ่ะ แต่พวกเราก็ควรไปนอนได้แล้ว เครเครงั้นบายนะบอส โชคดีจ้า
วันต่อมา
โอ้ย ใครมันหลัวแชทเนี่ย ฮะใครด่ากันเนี่ยน่ารำคาญ
แหกตาดูก่อน
แม่คุยกันเฮีย
จะว่าใครแหกตาดูก่อนไม่ใช่แก่แล้วอัลไซเมอร์
โอ้ยเป็นอะไรกันเดี๋ยวเตะออกให้หมดเลยซีเธอก็โตแล้วนะยังจะมาทำตัวเป็นเด็กอีกส่วนพวกนายก็อย่าหาเรื่องสีฉันนี่เพิ่งตื่นเองนะชักจะทนไม่ไหวแล้วนะรำคาญมากเฮ้ออ
โซอีเราขอโทษ
ไม่เป็นไร
เพื่อเป็นการไถ่โทษ เดี๋ยวผมเล่นแมปโปรดของพี่
เห็นด้วย
ขอบคุณนะทุกคนออนั่นเล่นแม่แบดดี้นะ
จอยเจมา
เดี๋ยวนี้เรียกตัวเองว่าเจ
บอส
ขอโทษกับ
One hour later.
โดนตกบ่อยมาก
ฮ่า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 สนุกมากเลยนะว่าไหม
รู้สึกเบื่อจัง
งั้นไปคาเฟ่กันไหม จะดีหรอฉันไม่ค่อยอยากไป
เอาเถอะน่ามีของอร่อยด้วยนะ
ต้องสนุกแน่เลย
ไปก็ได้ถ้าพี่โซอี้ว่างั้น
โอเคงั้นบอสนายส่ง location มาเลย
อยู่ที่เมืองคาเฟ่ชื่อคาเฟ่รักกลุ่ม
สิบห้านาทีต่อมา
หวังว่าคงมาถูกร้านนะทักไปหาดีกว่า
มาแล้วเพื่อนรัก
มาเร็วมากเลย แล้วที่เหลือล่ะ
ไม่รู้
มาแล้ว ไม่รอกันเลยอย่าเบียดสิ
ไปด้านในร้านกัน
เอ้าไม่รอเลย
กินเค้กไหมเคน
กินครับ งั้นผมไปสั่งก่อนนะ
โอเคพี่จะรอ
ห้านาทีต่อมา
อุ้ยเค้กน่ากินมากออ
ให้ผมป้อนไหม
ไม่เป็นไรพี่กินเองได้
หวานกันจริงๆเลยนะโซอี้
ก็ว่าไป อร่อยมากเลยอะ
จริงหรองั้นพี่ก็กินเยอะๆสิ
วันถัดมา
เมื่อวานไปคาเฟ่สนุกมากเลย
ทุกคนพี่ขอเพิ่มเพื่อนที่รู้จักในเกมได้ไหม
Okay.
เพิ่มมาเลย
C. Add Melia.
สวัสดีค่ะหนูชื่อมิเลียอายุสิบสาม
ทุกคนแนะนำตัว
พี่บอสคะ
อะไรหรอครับ
ไปเล่นเกมด้วยกันไหม
ไม่ครับผมอยากคุยอยู่ในกลุ่ม
อ๋อก็ได้ค่ะ
บอสไปเล่นเกมกันป่ะ
ไปครับ
ในใจฉันจะต้องขอเป็นแฟนบอสให้ได้
วันต่อมา
พี่บอสชอบอะไรหรอคะ
ชอบของน่ารักน่ารักครับ
อ๋อค่ะ
ห้านาทีต่อมา
พี่บอสคะหนูน่ารักไหม
ก็น่ารักครับ
บอสมาคุยกับพี่หน่อย
ครับ
ณ แชท
พี่ถามจริงเถอะ
อะไรหรอครับ
บอสชอบนางมิเลียเหรอ
ไม่ใช่นะครับคือผมชัก
เงียบ ไปเลย
แต่พี่ซีเป็นคนเพิ่มมาเองไม่ใช่หรอครับ
จริงด้วย
พี่หวงผมหรอ
เปล่านะ ไม่ใช่
พี่บอสไปคุยอะไรมาคะ
ไม่ต้องรู้
ไม่จะทำไม
พี่ทนไม่ไหวแล้วนะมิเลีย
อะไรแยกแกก็อีกตัว
Zoe Melia.
ในที่สุด หลังจากที่ผมเงียบเป็นเวลานาน
จริงที่สุดฮ่าฮ่าฮ่า
พี่ผมมีอะไรจะบอก
มีอะไรเหรอ
ผมชอบพี่โซอี้
จริงเหรอบอส
ครับ
แต่พวกน้องอายุยังไม่ถึงสิบแปดเลยนะรอได้ไหมเพราะพี่ก็ชอบเคน
ผมจะรอ ถ้าเราห่างกันไปเรื่อยๆ อาจจะไม่ได้เจอกันนะ
ก็ต้องจำให้ได้ไง
สี่ปีผ่านไป
อันนี้แหละที่เขาบอกดังอะ
จริงอะเข้าไปในร้านกัน
เป็นอะไรไป บอส
เคน
ฮะนี่พวกพี่หรอเนี่ย
เราไปเที่ยวทะเลกันไหม
เออแต่ว่า
นานานะ บอส
ก็ได้ครับ
ณ ทะเล
วิวสวยมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
สรุปเราจะเป็นแฟนกันได้หรือยัง
ฝั่งของซี
พี่ชอบไหมครับ
ไม่ต้องเรียกว่าพี่แล้วนะ เราจะเป็นแฟนกันนี่
เออคือว่า
แต่ก่อน หลังจากที่มิเลียโดนเตะ
ถ้าฉันไม่ได้เป็นแฟนกับพี่บอส พวกแกก็ไม่ต้องได้
ซื้อผู้หญิง
อ่าฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้า ฉันไปแล้ว มีผู้ชายตั้งเยอะ
ณทะเลนั้นไม่เป็นไรเราไปห้องพักกันดีกว่าอ้าวนี่เขามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี้ย
งั้นผมขอไปนอนก่อนนะ
เคร
วันต่อมา
อ้าวรอกันด้วยสิโอ้ยทำไมไม่รอฉันเลยล่ะ
ขอโทษที่ผมลืม วิวสวยมากเลย
ใช่มีปลาสวยๆด้วยแล้วเราจะได้เป็นแฟนกันไหม
อีกด้านของบอสซี
สนุกมากเลย
ใช่ใช่ แต่ถ้าเราสองคนได้เล่นน้ำ คงน่าจะสนุกกว่านี้
จริงครับ
แล้วความรักของเราล่ะบอส
เออคือว่า
สรุปยังไงล่ะเคน
เออคือว่า ผมมีแฟนแล้วนะ
ฮะเคนนี่นายไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหม
แฟนผมชื่อออมสิน
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะจ๊ะ
ผมขอโทษนะ
ผิดสัญญาที่คุยไว้นี่
เดี๋ยวรอผมก่อน
ตัดภาพมาที่ฝั่งซีบอส
แต่ผมมีแฟนแล้วนะ ชื่อลิลลี่
ฮะ ไม่จริง เธอเองไม่ใช่หรอที่มาขอเราคบ
ผมขอโทษ เรากลับมาเป็นแค่เพื่อนกันได้ไหม
ฉันเกลียดนาย
ไม่นะ
ละครเรื่องนี้ก็ได้จบแค่นี้นะคะ อาจจะหักมุมนิดหน่อย ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนถึง อี พี สุดท้ายนะคะ และฝากมาติดตามละครเรื่องใหม่ได้นะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณทุก